ปกติพระคุณเจ้าใส่บาตรเขาบอกว่าอย่าถามพระแต่ถ้าพระรับบิณฑบาตเนี่ยก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับ
มันก็ต้องดูว่าถ้าเรารู้อยู่
ครับ
เขาเอาของอะไรมาใส่เขาได้มายังไงถ้าเขาได้มาในทางผิดศีลผิดธรรมบาปกรรมเขาหากินหากรรมหาโกงหาเวรมาเยอะแยะแล้วเราไปรับก็เท่ากับสนับสนุนให้เขาหากินหากรรมหาโกงหาเวรต่อไป
แต่ถ้าเกิดเขามีใจบริสุทธิ์จริงๆเพื่อที่จะมาถวายกับพุทธศาสนานะครับ
ถ้าเขามีเจตนา ก็แนะไปทำที่อื่นมันก็ได้
อ๋อก็คือเลี่ยงๆไปก่อน
ใช่ไปทำที่อื่น
ฮะ
เพราะว่าเราเนี่ยเราต้องยึดหลักว่าถูกต้องดีงามบริสุทธิ์โปร่งใสถ้าไม่บริสุทธิ์เป็นของได้มาแบบมัวหมองสกปรกเราขึ้นไปรับเนี่ยเขาเรียกรับของโจรได้ไหม
รับของโจร ก็
จะไปคุณไปปล้นมาเนี่ย
ครับ
แล้วเงินมา
ครับ
ทำบุญมาเนี่ย
ก็ท่านไม่รู้ท่านก็ต้องรับได้ ครับ
แต่ถ้ารู้ว่า
ถ้ารู้ก็ต้องไม่รับ
ต้องไม่รับใช่ไหมแต่มาก็คงจะต้องอาศัยตัวนั้นแหละ
ครับ
ว่าดูที่เจตนาเขาดีไหม แล้วก็ได้มาโปร่งใสสุจริตไม่คิดชั่วทำร้ายสังคมประเทศชาติเราก็ให้เขาได้บุญไปบ้าง แต่ถ้า เรารู้อยู่จะ
แล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นการไถ่บาปหรือว่าอาจจะปล้นมาหรือจะทำผิดมาก็แล้วแต่ส่วนหนึ่งถือว่าทำบุญนะเขาจะแก้ต่างอย่างนี้ได้ไหมครับ
ถ้าทำบุญนะ มันยังไงพุทธเจ้าก็บอกว่าหนึ่งต้องได้แก่ทำบุญกับพระสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญแต่ถ้าพระสงฆ์เป็นเนื้อนรกก็ไม่ไหวตอนนี้โยมอ่ะ
ครับ
โยมเป็นอะไรนาบุญ ถ้าโยมได้มาแบบไม่ได้ไปรีดไปไถเขามา
แบบบริสุทธิ์
ไปโกงเขามาไม่ใช่เนื้อนาบุญแล้วมันนารีดนาไถทำนาบนหลังคน
อันนี้ผิดนะฮะ
แน่นอน
ครับและทีนี้ ต้องย้อนกลับมาเรื่องนี้อีกนิดหนึ่งไอ้ตรงโคโยตี้นะครับ
แม่เนี่ย ปัญหาใหญ่ของ ที่เขาบอกว่าบ่อน
ครับ
สถานเริงรมย์
ครับ
พวกเนี้ย สนามมวยอะไร มันเป็นตัวนำมาซึ่งเชื้อโรคเพราะนั้นใครที่เป็นใหญ่เป็นโตแล้วถ้าเว้นได้ก็เว้นซะเถอะ งดได้ก็งดซะเถอะ เพราะว่า สนุกแวบเดียวต้องไปนั่งห่อเหี่ยวเขาตำหนิติดฉินนินทา